วิธีเสือกเหรอลายลีที่สุดก็คือเ่อตองมาเห็ดอ้อยเสือกน่ะหอเอาเมร์มอ้อยไว้แบบนี้มันซองมือมันซองมือเขาจึงมากางกลับเสือรับรองลายห้อยเส้นห้อยถ้าเห็ดแบบนี้วิธีนี้ลายดีเด้อเห็นหมดหลังจากสองวันฟานไป เรามากินะ่ะเมนจากนั้นเขากางกลับเซอร์รับรองไลายแน่นอนเห็นแบบนี้สวัสดีทุกทุกฐานมันนี่สองห้างจะคือบึองขับเจ้าซิมายาม้ำกลับหลังจากที่เอาเห็ดหางอ้อยเซอร์แล้วก็เข้ามากางกลับเซอร์เมื่อวานนี่สิบอันกลับหน,นูมันนี่ขับเจ้าสิไปย้ำเบิองว่ามัมนซีมามนบ่เอา,าเห็ดหางอ้อยเซอร์เด้วเขาจึง ไปกลางกาบเซอร์เนาะเบิรงวัซซิไลบอลมาหนี่สิบอันมาหนี่กับลองเบิรงเนาะก่อนทับเบิร์นสะสมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อเด,ด้อกดติดตามกองคลิปอันนี้เดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจอเ้ือวาเลยไปเบิรงกันเลยไปเบิรงนสองอันทำอีกกันเลยเนะาะวัซซิมันบอ มันแต่อันทำอิดนี่อันที่สองก็ไรนี่ยังแห้งเม็ดสองอันนี่อันที่สามก็ออยังมานยอยู่นหน่อย มาเบิ่องอันที่สี่กันเลยโอ้อันที่สี่กับมานเห็นว่าทุกคนเห็ดแบบข่อยว่ามันหมดเนาะอันที่ห้าโอ้หลายต้นโอ้ติดจอนนี่อันที่ห้ายังแหงเนาะมันมานเนาะอันที่หกโอ้ ขาดไปไหน่อยนึงลายแต่หางมันอ,มอันที่เจ็ดกันยังมันอยู่อันที่แปดกับอันที่เก่าอันเก่าดัดเป่าอันที่แปดล,ลาย อันที่สิบอันสุดท้ายแต่ยังนั้น,นคือเกา่าหลักจากที่เห่าไปย้ำหม,มาหมดแล้วเนาะสิบอันกลับมาเบิง่งผลงานของเห่าเนอมนี่วัิลัยวเนานอผลงานที่ว่าเห่าอะไรไปเฮ็ดหางอ้อย ไว้แล้วเนาะเฮาจังมากลางกลับซื้อสรุปม่นไหลไหลลีอยู่ตามขาเดเน3 4 5 6 7 8ตัวາาดแต่2อ,อันฝาดไป2อันจากนั้นไหล,ลเม็ดเดือนนัน้นเป็นเอเลยเบิ่งแล้วกว็อย่าลืม กดติดตามเลยกดไลค์เลยเนอเป็นแนวเลยอ,อก็ไปเฮ็ดตามเม่งว่าสิไรนะครับโฟนคือข่อยบอสวัสดี